ปิดผมบังนะฮะ
ตาให้อะไร ตาให้อะไรสวย นี่ตานี่ เป็น birthday ทิชานะคะ
พี่ถอย
ครบเลย
ครับ
ครบเลย7 คน
ถอยหน่อยนะครับ
ไปได้ มีสนับสนุน ศูนย์ฝึกอาชีพได้เค้กวันเกิดพี่ทานคุณตาเขาไปซื้อมาเป่าให้ ซื้อจากข้างใน อุดหนุน ผู้ต้องขังที่ทำเค้กไปด้วยค่ะ
ขยับหน่อยนะคะ
พี่ตาให้ปักเค้กมานะ
ได้สวมกอดพูดคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณตาดีใจไหมคะหลานๆมาหา4 เดือนเลยค่ะ